สวัสดีค่ะคุณผู้ชมมาอัปเดตกันดีกว่าเคสนี้หลังจากที่เติมไขมันหน้าเด็กไปนะคะวันนี้เนี่ยคนไข้นะคะก็กลับเข้ามานะคะแกะดามบล็อกเนาะแล้วก็จะได้มาเช็ดทำความสะอาดนะคะตรงบริเวณแผลด้วยแต่ต้องบอกเลยว่าเติมไปแล้วคือหน้าอิ่มมากเลยอะเติมไปแล้วหน้าสวยมากเลยเนาะเติมไปแล้วหน้าคือบอกว่าละมุนคุณผู้ชมค่ะหน้าอิ่มหน้าเต็มหน้าผากก็เต็มขมับก็เต็มนะคะใต้ตาก็เต็มแก้มก็เต็มและที่สำคัญคางก็เต็มด้วยนะเคสนี้สวยมากต้องบอกเลยว่าเปลี่ยนไปจากเดิมเยอะเลยอะคือเปลี่ยนไปจากเดิมเหมือนเปลี่ยนไปเป็นคนละคนเลยก็ว่าได้นะคะเติมไขมันแล้วหน้าดูอิ่มเติมไขมันแล้วหน้าดูเด็กลงมากน้อยขนาดไหนขออนุญาตให้ดูรูปก่อนทำนิดนึงได้ไหมนี่คือรูปก่อนทำ ดูดิคุณผู้ชมนี่คือรูปก่อนทำนะเหมือนไม่ใช่คนเดียวกันเลยเนาะ เพราะว่าปัญหาเดิมก็จะเป็นคนที่มีปัญหานะคะหน้าทั้งสองข้างไม่เท่ากันเห็นได้อย่างชัดเจนและที่สำคัญเลยนะคะในส่วนขมับเนาะขมับมันก็จะมีความตอบนะคะหน้าผากมันก็จะมีความแบนใต้ตาเนี่ยมันเป็นร่องลึกเลยเห็นไหมจนเห็นในส่วนของบริเวณริ้วนะคะจนเห็นในส่วนของบริเวณร่องนะคะร่องน้ำตาใต้ตาแบบนี้เลยเนาะแล้วก็ร่องแก้มค่ะคุณผู้ชมค่ะที่มันอยู่ตรงข้างจมูกเห็นไหมมันจะเป็นร่องขึ้นมาเห็นได้ชัดเจนมากอันนี้คือหน้าเดิมก่อนที่จะฉีดไขมันนะนี่จำภาพหน้าเดิมไว้อันนี้คือหน้าเดิมนะคะแล้วดูนี่คือหลังจากที่ฉีดไขมันหน้าเด็กไปดูสิ โอ้โห สวยขึ้นมากเลยนะคุณผู้ชมหน้าอิ่มหน้าเต็มมากและที่สำคัญคือไม่มีรอยเขียวช้ำเลยเห็นปะหลังจากที่ฉีดไขมันหน้าเด็กที่คิวคลินิกไปนะเราสามารถที่จะใช้ชีวิตประจำวันได้ปกติเลยโดยที่ไม่มีปัญหาใดทั้งสิ้นนะเคสนี้ฉีดในจุดไหนบ้างเคสนี้ฉีดในตำแหน่งไหนบ้างทำไมหน้ามันดูอิ่มขนาดนี้ใช่ไหมเคสนี้ก็ฉีดในส่วนบริเวณหน้าผากค่ะขมับค่ะใต้ตาค่ะร่องแก้มแก้มส้มนะคะแล้วก็จะเป็นในส่วนของคางด้วยเห็นไหมฉีดเหมาทั่วทั้งหน้าแบบนี้ราคาเริ่มต้นเพียงแค่ หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นเองอ่ะขออนุญาตให้ดูไปทีละจุดนะคุณผู้ชมนะนี่ขออนุญาตให้ดูไปในส่วนของหน้าผากโอ้สวยมาก อิ่มมากเต็มมากแล้วก็มาดูในส่วนใต้ตาอ่ะดูนี่ในส่วนของใต้ตานะคะมันดูอิ่มแล้วมันก็ดูเต็มนะแล้วก็มาดูในส่วนของร่องแก้มเห็นไหมนี่คือในส่วนของร่องแก้มดูสิมันไม่มีเป็นริ้วเป็นรอยแล้วนะคุณผู้ชมนะนี่แล้วก็มาดูในส่วนของคางกันบ้างดีกว่านี่เห็นคางไหมคะดูนี่ ดูในส่วนของคาง คางนี่คือคุณหมอใช้ไปในส่วนไขมันนะคะฉีดเข้าไปให้คนไข้มันดูเรียวดูสวยเนาะแล้วมันก็ดูเป็นธรรมชาติเลยนะคะราคาตอนนี้เติมไขมันหน้าเด็กนะคะตัวเองจ๋าเริ่มต้นแค่ หนึ่งหมื่ สามพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นเองนะ ฉีดแล้วอยู่ได้นานกี่เดือนคะ ฉีดแล้วนะคะ มันสามารถอยู่กับเราได้ตลอดชีวิต เพราะว่าเทคนิคที่คิวคลินิกเลือกใช้ก็เป็นเทคนิค cool fat ค่ะ เป็นการปั่นสกัดเย็นนะคะ นำไขมันที่มีชีวิตมากที่สุดนะคะ มาฉีดบนใบหน้าของเราเนาะ มันจึงทำให้การฉีดไขมันที่คิวคลินิกนะคะ ฉีดไปนะคะ มันก็จะอยู่กับเราได้ตลอดชีวิตเลยก็ว่าได้อะแล้วตัวเองดูในส่วนเรื่องรอยเข็ม เห็นรอยไหมนี่นี่เห็นรอยเข็มไหมที่คุณหมอนะคะเขาเปิดนะคะ เพื่อที่จะฉีดในส่วนไขมันเข้าไปบนใบหน้าของตัวคนไข้ดูดิ แทบจะไม่เห็นรอยอะไรใดทั้งสิ้นเลยคุณผู้ชมดูนี่เห็นไหมแผลก็เล็กหน้าก็อิ่มหน้าก็เต็มและหน้าก็สวยด้วยดูดิเห็นไหมเนี่ย รอยแผลเป็นแค่รอยเล็กๆเป็นรอยกระจิกเดียวแค่นั้นเองนะคะรอยแผลไม่ได้เป็นรอยใหญ่ไม่ได้เป็นรูจนน่ากลัวนะแต่รอยแผลเป็นแค่รอยเล็กๆแค่นั้นเองแล้วดูนี่เติมแล้วสวยอะชอบมากเลยคุณผู้ชมหน้ามันดูอิ่มดูเต็มเนาะแต่หน้ามันไม่ได้ดูแบบว่าบูดบูบี้นะนี่คือเติมในขนาดที่มันพอดีเติมในสัดส่วนที่มันดูเหมาะสมเพราะว่าเติมที่คิวคลินิกนะคะเติมไปแล้วเนี่ยไขมันอยู่รอดนะคะประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะตัวเองนะเติมแล้วฉีดแล้วต้องไปเติมเรื่อยๆไหมคะก็ขึ้นอยู่กับความต้องการของเราเนาะตัวเองว่าหลังจากที่มันยุบบวมไปแล้วอย่างเงี้ยค่ะถ้าเราต้องการว่าเอ้ยรู้สึกว่าตรงนี้มันน้อยไปหน่อยอย่างเงี้ยค่ะเราก็มาสามารถที่จะเพิ่มจะเติมก็ได้นะคะ เติมไขมันหน้าเด็กเท่าไหร่คะตอนนี้เริ่มต้น หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อย นี่นี่เห็นไหมอ่ะอันนี้นี่ขออนุญาตซูมให้ดูรอยแผลนะเห็นปะ แทบจะมองไม่เห็นเลยเนาะนี่นี่เห็นไหมเนี่ยเนี่ยแทบจะมองไม่เห็นเลยโอ้ดีงามมากนี่รอยแผลเป็นรอยเล็กๆเป็นแค่จุดเล็กๆแค่นี้เองเห็นไหมคุณหมอเปิดแผลตรงนี้นะคะเพื่อที่จะได้ฉีดเข้าไปในส่วนของร่องน้ำตาเพื่อที่ได้ฉีดเข้าไปในส่วนของแก้มคุณหมอเปิดแผลตรงนี้เพื่อที่ได้ฉีดเข้าไปในส่วนของนี่เห็นไหมร่องน้ำหมากตรงนี้นะคะแล้วก็แผลตรงใต้คางก็จะอยู่บริเวณตรงนี้นี่ นี่นิดเดียวแค่นั้นเองค่ะเป็นรอยเล็กๆเนาะหลายๆคนบอกว่าหนูฉีดฟิลเลอร์มาอย่างเงี้ยค่ะหนูสามารถที่จะมาเติมไขมันได้ไหมคะได้แนะนำเข้ามาปรึกษากันก่อนได้นะคะเจ็บมากไหมตัวเองเป็นไงบ้างเจ็บปะ มันรู้สึกยังไงเล่าหน่อยเล่าเล่า
ไม่ ไม่เจ็บค่ะแต่ว่าจะรู้สึกปวดปวดตรง หน้าผากนิดนึง
มันจะรู้สึกแบบว่าตึงๆใช่ไหมอ่ามันไม่ได้เจ็บแต่มันอาจจะมีความรู้สึกตึงๆแบบอาจจะมีความรู้สึกตุบๆเนาะตุบๆแบบปวดๆนิดหน่อยใช่ไหมแต่ก็ไม่ได้เจ็บอะไรนะคุณผู้ชมนะกลับบ้านไปก็
ตึงๆใช่ ไม่ไม่เจ็บค่ะ
กลับบ้านไปก็สามารถใช้ประจำวันได้ปกติถามว่าเจ็บไหมไม่เจ็บ
มันอาจจะตึงจากเพราะว่าเราบล็อกหน้าไว้อยู่
เออเออ อืม
จากการบล็อกตึงๆใช่มันเหมือนโดนบล็อก
เพราะว่าเราขยับหน้าไม่ได้ใช่ไหม <laughs> เออเออมันก็เลยจะมีความรู้สึกตึงๆบ้างเล็กน้อยเนาะ
แต่พอแก่ก็พูดปกติ
พูดปกติเลยแต่ทีนี้คุณผู้ชมขาต้องบอกเลยนะคะว่าเติมที่คิวคลินิกเห็นปะคือมันไม่ได้เขียวไม่ได้ช้ำเลยนะอันนี้นี่หลายคนว่าเฮ้ยทำไมเห็นเป็นรอยๆแบบนี้อันนี้คือเป็นรอยในส่วนเบตาดีนนะคุณผู้ชมเนี่ยน้องทาเบตาดีนเมื่อกี้นะคะที่จะป้ายไว้ตรงบริเวณแผลนั่นเองนะคะเนี่ยแผลเล็กมากโอ้โหแล้วสวยมากเลยอ่ะดูดิชอบหน้าผากอ่ะเห็นไหมดูนี่ ชอบหน้าผากมากทำไมถึงอยากจะเติมไขมันตัวเองเนี่ยเล่าให้ฟังหน่อย เพราะว่าอะไรเอ่ย
เออ เพราะว่า มีส่วนของริ้วรอยค่อนข้างเยอะคือเป็นคนผอมหน้าตอบ
อ๋อ อ๋อเป็นคนผอมหน้าตอบนะคะแล้วก็มีปัญหาในส่วนเรื่องริ้วรอยค่อนข้างเยอะเลยใช่ไหม
หน้าผากก็แบน
อ่าหน้าผากก็แบนนะคะตัดสินใจเลือกที่จะมาเติมเพราะว่าอยากให้หน้ามันดูอิ่มเต็มสวยขึ้นเนาะอยากให้มันดูฟูขึ้นนะคะอยากให้หน้าของเรานะคะมันดูแบบว่ากลับมาเป็นเด็กอยากให้หน้ามันฉ่ำนะเคสนี้นะคะก็ตัดสินใจเลือกมาทำที่คิวคลินิกค่ะเคสนี้ก็ทำกับคุณหมอเอนะคะคุณผู้ชมนะใครที่สนใจนะคะอยากเติมไขมันหน้าเด็กกับทางคิวคลินิกนี้ก็สามารถ inbox เข้ามาสอบถามกันได้เลยนะเรื่องรายละเอียดค่าใช้จ่ายนะคะสามารถ inbox เข้ามาได้หรือไม่งั้นก็โทรมาก็ได้ค่ะที่ ศูนย์ แปด สาม สี่ สอง เก้า หนึ่ง เก้า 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 อ่ะนี่คือรูปก่อนที่จะทำการฉีดไขมันนี่ขออนุญาตให้ดูหลายๆมุมนิดนึงนะนี่คือรูปหน้าตรงก่อนที่จะฉีดไขมันคุณผู้ชมข้าจะให้ดูหลายมุมเลยคุณผู้ชมจะได้เห็นถึงความแตกต่างกันไปเลยนะคะว่าก่อนทำหลังทำเนี่ยมันแตกต่างกันมากน้อยขนาดไหนโอ้ หน้าผากเดิมเป็นแบบนี้เลยนี่หน้าผากเดิม มันแบนมันบุ่มเข้าไปข้างในแบบนี้เลยนะคะเห็นปะดูนี่ อ่ะ ให้ดูฝั่งแบบนี้บ้างเห็นไหมเพราะหน้าผากมันดูแบบว่าหายเข้าไปเนี่ยคุณผู้ชมมันอาจจะทำให้หน้าคนไข้ด้านข้างเนี่ยมันจะดูแบนไปนิดนึงนะคะแต่พอหลังจากที่ฉีดเสร็จแล้ว สวยมากหน้าเปลี่ยนไปเป็นคนละคนเลยอะดูนี่นะจากก่อนทำ แล้วดูนี่จ้ะหลังจากที่ทำไปอ่ะไหนใครบอกว่าสวยช่วยกันกดหนึ่งกดไลค์เข้ามาหน่อยใครบอกว่าสวยช่วยกันกดหนึ่งกดไลค์เข้ามาหน่อยจ้ะใครบอกว่าสวยนะคุณผู้ชมนะใครบอกว่าสวยใครบอกว่าปังช่วยกันกดหนึ่งกดไลค์เข้ามาให้หน่อยได้ไหมคะเคสนี้ฉีดทั่วทั้งหน้าค่ะหน้าผากจากตอนแรกที่มันดูแบนเห็นไหมมันก็ดูโหนกนูนมันก็ดูอิ่มเต็มสวยขึ้นเนาะแล้วก็ในส่วนขมับนะคะนี่ขมับก็คือด้านข้างตรงนี้นะจากตอนแรกที่มันดูบุ๋มเข้าไปตอนนี้มันก็กลายเป็นว่ามันดูนูนแล้วก็ดูสวยจากใต้ตานะคะที่มันเห็นริ้วรอยชัดเจนนะคะร่องตามันดูลึกทำให้ตาเราดูโทรมนะก็ทำให้ใต้ตาตรงนี้มันดูตื้นขึ้นเนาะแล้วก็จากในส่วนของร่องแก้มคุณผู้ชมคะร่องแก้มร่องน้ำหมากนะคะแก้มด้านข้างตรงนี้นะคะมันก็ดูอิ่มดูเต็มขึ้นจากหน้าที่มันไม่เท่ากันการที่เราฉีดไขมันมันก็สามารถปรับให้หน้าเรามันดูใกล้เคียงกันมากขึ้นนะคะโอ้โหไหนใครบอกว่าสวยกดหนึ่งมาเลยกดหนึ่งกดไลค์เข้ามาเลยโอ้โหคนชมสวยเยอะมากคุณพี่ เคสนี้เปลี่ยนไปจริงๆคุณผู้ชมเติมไขมันหน้าเด็กเปลี่ยนชีวิตนะต้องบอกเลยเคสนี้นะคะสวยขึ้นค่ะขอบคุณมากๆเลยนะคะใครบอกว่าสวยช่วยกันกดหนึ่งเข้ามาเลยแล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะโอ้พี่น้องบอกว่าสวยขอบคุณมากๆเลยนะคะก่อนทำกลัวไหม
นิดนึง
นิดนึงนะคะแต่พอหลังจากที่ทำเสร็จก็ชิลแล้วก็สบายมากเลยเนาะอยากให้คุณพี่ฝากหน่อยนึงสำหรับใครที่อยากฉีดไขมันหน้าเด็กแบบเราอย่างเงี้ยบอกเขาหน่อยได้ไหมคะว่าฉีดแล้วน่ากลัวไหมฉีดแล้วเจ็บไหมแล้วก็กลับบ้านไปเนี่ยมันทรมานไหมตัวเอง
ตื่นมาก็สวยแล้วค่ะ
ตื่นมาก็สวยจบเลยอันนี้คือไม่ต้องอธิบายอะไรเพิ่มเติมมานะ <laughs> หลายคนที่บอกว่าเจ็บไหมน่ากลัวไหมบอกเลยว่าคนไข้บอกคำเดียวว่าตื่นมาแล้วสวยเลยเนาะถ้าใครสนใจอยากฉีดไขมันหน้าเด็กแบบนี้ที่คิวคลินิกนะคะ inbox ได้นะหรือไม่งั้นก็โทรก็ได้ที่ ศูนย์ แปด สาม สี่ สอง เก้า หนึ่ง เก้า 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 ได้เลยนะจ๊ะเดี๋ยวสำหรับไลฟ์นี้เข้าขออนุญาตจบเพียงเท่านี้ก่อนละกันขอบคุณคุณพี่มากๆเลยนะสวัสดีค่ะ